ครับวันนี้ผมจะมา เล่น pubG เหมือนเดิม แต่ทุกคนอาจจะแปลกนะครับว่ารถพี่รถนี้ผมไม่เคยเจอก็ผมซื้อมาก็จะเป็นลายรถนะครับ รถนี้เนี่ยที่แท้จริงมันต้องสีดำนะครับ ทุกคนอาจจะเห็นนะครับว่าผมเตรียมระเบิดไฟมาเพื่อ ก็ผมเนี่ยจะมาโยนอย่างนี้นั่นเอง นี่ข้ามนะครับ ข้ามได้ครับ แล้วผมก็จะลอง ผมก็อยากรู้ง่ายหน่อยครับ ว่าผมจะพลาดไหม ถ้าอยู่ไกลแบบ ไกลมา359 เมตรอะ ขอไปไกลๆหน่อยนะตอนนี้กล้องน่าจะไกลพอแล้ว โอ้โห ระเบิดไฟ จะได้ไหมทุกคน โอ้ยนี่มันข้ามหมดแล้ว เอาจังหวะนี้ละกัน โอ้โห อยู่หลังรถ เอาใหม่ครับ รออะไรอ่ะ เอาแบบมุมมองสมจริงครับ ลอง นี่ โอเค เอาแต่ผมเผลอเดิน โอ้ ลิงตรงๆไวเนี่ย และรถอีกแล้ว โอ้โหสวยแล้ว เอาประมาณไกลๆพอแค่นี้ละกัน
พอยัง
ทุกคนผ่านว่ะว้าว โอ้โหรถเป็นไรไหมโอ้โห damage ไม่ลดเลย แต่ก็ยิงรถให้พังไปก่อน ระเบิดที่แฮมผมเก็บมาจากตรงนี้แหละ นี่ครับระเบิด อันนี้มีระเบิดไฟ อันนี้ที่ผม
อุ้ยฟ้าผ่า
ใช่อันนี้คือระเบิดที่โยนแล้วจะเป็นควันต้องรอสักแป๊บนึงนะ โอ้ กลิ่นตดเหม็นแย่ หนี อันนี้ก็ระเบิด ไฟนะ ที่แท้จะโยน ไฟลุกนะ โอ้ยร้อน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  โอ้ยร้อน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 เอาหายเลย โอเค อันนี้ก็คือระเบิด ขว้างแล้วมันจะระเบิดนะ โยนตรงนี้ไป ตูมเอา damage ลดไหมโอ้โหควันขึ้นอย่างนี้ damage ลดล่ะ ผมจะลอง
เอาเครียดถือแล้วพอแล้วนะ ลาก่อนท่านผู้ชม
EP หน้าค่อยมาลองทดสอบระเบิดกับรถนะครับผมจะทำยาวๆเลย โอ้โห รถระเบิดไหมโอ้โหระเบิดไม่ไหว
เอาจบได้แล้ว
ตอนนี้ที่ขอตัวลาไปก่อนนะครับโอ้โหยิงรัวเลย
ไปยัง
บ๊ายบาย